แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันนี้ของเซียนใบ้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะเซียนก็นะคะ เด่นสองร่องแปดนะคะเข้า อ่าแปดเจ็ดนะคะของเซียนนะคะ วันนี้นะคะ แนวทางนะคะเซียนกะหายมาแล้วเนาะ นะคะต่อนะคะแนวทางนะคะลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะเซียนกะ เจาะเข้านะคะแปดเจ็ดเนาะนะคะ สมมติสถิติเก่าเราบ่เห็นจ้าอยู่ใส่ นะคะเซียนให้ แปดเจ็ดนะคะ เด่นสองร่องที่เลขแปดเนาะนะคะ สถิติเก่าเซียนใบ้อะหาบ่เจอเนาะ แล้ว ก็นะคะต่องวดกันเลยนะคะ ของเซียนเซียนนะคะ ลองสายได้ยังไงนะคะพาหลานไป เปิดเปิดเทอม วันนี้เซียนให้เด่นนะคะเด่นเจ็ดรองที่เลขหกนะคะ งวดนี้ แอดว่าเบิ้ลเหมือนตองวดระวังเบิ้ลด้วยนะคะงวดนี้ เบิ้ลก็จะมีสถิติเก่าก็จะมีเจ็ดห้าห้าหกหก เจ็ดเจ็ดนะคะ ช่วงนี้เบิ้ลมาบ่อยเนาะ นะคะก็เข้าไปที่ไล่กลุ่มนะคะ เอมอนสองห้าหกห้านะคะแล้วก็ กลุ่มเซียนใหม่นะคะรวยมากนะคะเด่นแปดร่องที่เลขหนึ่งเจาะแปดเจ็ด เดี๋ยวกลุ่มอ่ะกลุ่มเซียนนะคะ เจ็ดห้า สองเจ็ดเจ็ด หก สองหกสอง เบิ้ลมีห้าห้าสองสองเจ็ดเจ็ดอันนี้เบิ้ลนะคะ ฝั่งนี้เจาะที่ เจ็ดหก หกห้าเจ็ดสอง ชุดสี่ตัวนะคะเน้น สองตัวล่างล่างนะคะล่าง เด่นเจ็ดนะคะรองที่เลขหกโอ้เริ่มเขียนเลขหก เจ็ดห้าหกสามนะคะหกสาม เจ็ดสอง เจ็ด โอ้ยปากกาของเราบ่ออก บ่มีเวลาซื้อปากกา นะคะก็ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะสูตรคำนวณหวยนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ชื่นชอบแนวทางนะคะของเซียนใบ้นะคะก็ตามนะคะไม่ชอบผ่านนะคะงวดนี้นะคะเน้นไปที่ชุดสี่ตัวนะคะเหมือนเดิม สอง สามตัวบนสองตัวล่างนะคะตัวที่เน้นๆนะคะหกห้าเจ็ดสอง นะคะสองตัวล่าง ห้าสอง หกห้านะคะ